ในช่อง My Classroom Channel นะคะ เรามาเริ่มเรามาถึงในหน้าที่ เก้าสิบแปด แล้วนะคะสำหรับน้องๆ ป ห้า นะคะ เล่มที่สองค่ะนะจ๊ะเรามาดูกันค่ะ แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง นะคะ เขียนติ๊กถูกนะคะในวงกลม เพื่อระบุประเภทของรูปที่กำหนดให้นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ รูปแรกค่ะ เราเรียกว่า สอง มิติหรือ สาม มิติกันนะคำว่า สอง มิติเราจะเห็นแค่กว้างยาวนั่นแหละค่ะนะแต่ถ้า สาม มิตินะคะ คือเรามองเห็นเป็นลักษณะของรูปทรงกว้าง มียาว มีสูง มีนูน มีต่ำ มีลึกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออดังนั้นอันนี้เห็นไหมมันแบนราบติดกระดาษอย่างเงี้ยเลยนะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะ เราก็จะเรียกว่า สอง มิติค่ะ สังเกตค่ะ รูปที่สองค่ะ เฮ้ยครูนะคะอันนี้ไม่มีเห็นไหมระบุว่าทำไมเอ่ย มีเงานะคะลักษณะมีเงาอ่ามีลักษณะมีแสงสะท้อนมาอะไรเงี้ยค่ะ มีเงาเกิดขึ้นนะ แสดงว่าเป็นรูปทรงทรงกระบอกนั่นเองค่ะ เป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเองค่ะ ต่อไปจ้า เรามาดูค่ะ เหมือนกันค่ะ สังเกตค่ะนะคะ มีลักษณะวาดแบบนี้นะคะนะ มีความเงา มีแสดงว่าต้องมีความสูงหรือมีความอะไรปรากฏถูกไหมอ่า ดังนั้นก็จะเป็นรูป อันนี้เรียกว่า อ่ะครูสอนไปแล้วกัน อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย พีระมิดนะคะ อันนี้เรียกว่าพีระมิดนะคะ ด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมค่ะ นั้นเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติจ้ะ อันนี้เป็นวงกลมธรรมดาเลย ถูกปะ ไม่มีเงา เป็นวงกลมธรรมดาเลยนะ เรียกว่าเรขาคณิตสองมิติจ้ะ คำว่าวงกลมคือเรขาคณิตสองมิติ อันนี้ล่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมล่ะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะ ทรงกรวยเห็นไหม มีเงาบ่งบอกด้วยนะคะ มีความสูง มีฐานอะไรเงี้ยค่ะ นะ เป็นรูปเรขาคณิตสามมิติค่ะ นะ สามมิตินะ ต่อไปจ้า เรามาดูนี้ค่ะ เฮ้ย เป็นรูปอะไรเอ่ย นี่ไง เป็นรูปอะไรเอ่ย สองมิติใช่ไหม มีกว้าง มียาวอะไรเงี้ย นี่เรียกว่าสองมิตินะ ไม่มีเงา ไม่มีปรากฏความลึกหรือความหนาหรือความสูงเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติจ้ะ อันนี้เป็นลูกบาศก์ค่ะ นะ ลูกบาศก์ ลูกเต๋า ลูกบิด อะไรเงี้ยค่ะ ลักษณะรูปทรงแบบนี้ คือเป็นทุกด้านเนี่ยค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านเลยเนี่ยนะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติสังเกตค่ะ มีเงาด้านด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นทรงกลมนะคะ เช่นลูกบอลอย่างเงี้ยค่ะนะ เออ ลูกบอลนะ พวกนี้เป็นต้นนะคะ ลูกบาสเกตบอล ลูกวอลเลย์นะคะ โบว์ลิ่ง อะไรเงี้ยค่ะ เป็นรูปเรขาคณิต สามมิติค่ะ อ่า และข้อที่สิบค่ะ อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย สี่เหลี่ยมด้านขนานไงนะ ก็ตอบไปเลย คือรูปเรขาคณิตสองมิติค่ะ นะ อ่ะ หน้านี้ก็จบละ ข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างรูปเรขาคณิตสองมิติกับสามมิตินะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเป็นสามมิตินะคะ น้องๆจะมีความสูงความลึกความหนาปรากฏ หรือในรูปนี้จะมีเงาให้น้องเห็นชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเอง รูปเรขาคณิตสามมิติได้แก่อะไรบ้าง ทรงกระบอกค่ะ นะ อ่า พีระมิดนะ ทรงกรวยนะคะ ลูกบาศก์หรือ อ่า ปริซึมนะคะ สี่เหลี่ยมนะ ทรงกลมแบบเนี้ยเป็นต้นค่ะ เราจะเรียกว่าเรขาคณิตสามมิตินั่นเอง แต่ถ้าสองมิตินะคะ นะ ก็จะมีกว้างมียาว ได้แก่ที่เราเคยเรียนมา เช่น อะไรอะ สี่เหลี่ยมต่างๆค่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ วงกลม สามเหลี่ยมพวกนี้ค่ะ เป็นรูปเรขาคณิตสองมิติเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แค่นี้นะ